เชี่ยแม่งเราเป็นพวกกากไอ้เหี้ยเราเล่น easy
เราเป็นพวกขา
เราเน้นง่าย
อย่างเหี้ย
เน้นง่ายไว้ก่อน
เปล่าแค่ชีวิตมันเยอะเฉยความยากมันไม่เกี่ยวเลยนะ ความยากก็เดิมอะ
เฮ้ย ทันไหน
Apeirophobia
เฮ้ย โพลารอยสตูดิโอ
ภูมิใจนำเสนอ
อืม
SARALHEW สตูดิโอ
500
Use headphones for better experience
เกมนี้ไม่เหมาะกับ ผู้ข้างไขผู้เยาว์
เฮ้ยงั้นกูก็เล่นไม่ได้เลย
ฮะ
หึ อะไร
Camera rolling.
แพตตี้เปย์วะเนี่ย
ไปมานานโอ้ยเฮียเห็นข้าวโพดเกาะคอนเทนเนอร์
Action.
คน เหี้ยกูเห็นเขา
All right, cut, cut. That was good. That was good, guys.
เห็นข้าวโพดเกาะคอนเทนเนอร์
Yeah.
กูไม่ได้เห็น
กูเห็นข้าวโพด กูเห็นข้าวโพดเขย่า
I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
หน้ากู
Yeah?
กูเห็นคน
Okay, how much?
กู เห็น
A little more.
ปีกกระดาษแม่งขยะหน้ากูแค่
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยข้าวโพดมาเขย่าหน้ากูไอ้เหี้ย
อืม
โอ้ยเชี่ยเอ้ยเปิดมาก็โดน
เปิดมาโดนเลยเหรอ
โดนอะไรอ่ะ
เลย
<laughs> เปิดมาโดนเลยเหรอ
ทำไมลัคกี้แมนจังวะ
เดินเหมือนกูเมื่อกี้แปะแบบมันไม่เหมือนเดิมเหรอ
เออแลกแลกบ้านนึงแลก
เดี๋ยวนะ
อยากเล่นแล้วอยากเล่น
ไม่แบบไม่เหมือนเมื่อกี้เลยวะเกมเข็มเล่น
เอาวะ แม่งไม่มีเด็กเลย
จะเปิดมาโดนเลยเนี่ย
แต่กูแหลกมากเลยนะเอ้ย
คนละที
ข้าวโพดแหลก โปเตโต้พีซีว่ะ
ผีหลอกผีร้ายผีปีศาจ
เอาแล้วสารพัดกูอะ
วิ่งไปแล้วกูหาทางออกแล้ว
ที่หนี
เฮ้ยมีลูกศร
โอ้ย เฮ้ยไอ้ดำกูเห็นดำ
กูเห็นแล้ว
เออ
กลัวอะไร
This way ถามว่าทางนี้หรือเปล่าผมเชื่อ
เอ้ยพ่อมึงไอ้เฮียนะมัน กูหันไปกูโดนผีหลอกแน่เมื่อกี้นี้กูหลบทันเนี่ย
จู และปักอ่ะปัก ปักทำไม
รู้จ้าเดินมั่วนะจ้า
จอมืด
เดี๋ยวหมอก
ทำไมมันมืดจัง
ก็วิ่งจนเหนื่อยไงวิ่งจนเหนื่อย
ออคุณนิก
อ๋อมันเหนื่อยมันเหนื่อย
อ๋อ ออคุณนิก
อย่า
สองตัวทางหน้า
เฮ้ยอะไรอะแสงสีชมพูข้างหน้า
บ่งบอกให้เรา
ไอ้สีชมพูคืออะไรเอ่ยเราต้องหาคำตอบไม่มีเหี้ยอะไร
ไม่รู้วิ่งตามข้าวโพดไป
ฮะ
ข้าวโพดอยู่ไหนเอ้ากูหลงทีม
ไม่บอก
โพด ไม่บอกไม่บอกเหี้ย
แยกกันอยู่อย่างเดียว
อยู่กับข้าวโพด
แยกกันโยกอย่างเดียว
มันมีลูกศรบอกให้ไปทางนี้เชื่อ เชื่อสนิทใจ
ไปเอาก้มหน้าไว้ฮะอะไร
เฮ้ยนั่นปะ ใช่ไม่ใช่ไม่ นั่นผีไอ้เหี้ย
ไม่ก้มหน้า
อุ้ยอ๋อนี่ไงนี่ไงทางออกโอ้
มันต้องไม่เท่
let's go กูนึกว่าโดน jump scare สัตว์พองไอ้เหี้ย
ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้ว
เอา
อ๋อแต่อย่างนี้เอ้ยแยกกันน่าจะเป็นทางที่ดีกว่ามั้ง
ฟังเออ
ยังไงเราก็โดน jump scare ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
เออจริงเพราะงั้นเราแยกกันไปน่าจะดีที่สุดใช่ไหม
ไม่ดี
ข้าวโพด มึงทิ้งผม
ทำไมเขาวิ่งเร็วกว่ากูวะกูใช้บั๊กนะเนี่ย
<laughs>
เพราะคุณเป็นข้าวโพดไง ข้าวโพดวิ่งโคตรไวที่อะไรอ่ะ
เฮ้ย ปั๊บ
อี
ข้าวโพดเล่นเกม10 เฟรม
ข้าวโพดเล่นมาริโอไอ้เหี้ย
ว้า มาเร็วยังเล่นกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมืดมืด มันมืดมันมืด
นิกเหรอ
เอ้ยด่านนี้ก็อาจจะ ตาย jump scare ด่านนี้
ใช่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 คือไม่รอกูเลย
หมุนวาล์ว
อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมันนิกขนาดเนี้ย กดไฟฉายเหรอ
มันบอกให้หมุนวาล์ว
ใช่ไหมใช่
เหมือนว่าครบ แล้วก็ออก
โอ้ยปลาดาวไม่นิกปลาดาวพ่วง
ก้มหน้าเลยกูกลัว jump scare
อ่า
ผีลงน้ำได้ไหม
ได้
โอ้ยเขี้ยเอ้ยว่ายน้ำเป็นด้วย นอกจากเป็นผีแล้วยังว่ายน้ำเป็นด้วย
ผีมันไม่น่าจะเด็กยากเพราะงั้นว่ายน้ำเป็นเลย
กูตกใจนึกว่าโนดามเป็นผีอะแม่งตัวออกมาใหญ่ๆ
อย่างน้อยก็ภาวนาว่ามันว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้ยค้างค้างค้างกูค้างกูค้างจริง
สวัสดีครับค้าง เฮ้ยข้าวโพดข้าวโพดค้างกันปะเนี่ย
เอ้ยมันแหลกมากเลยทำไมก็ต้องอัดด้วย display วะเนี่ย
นี่ข้าวโพด
เกือบงงละ
เอ้ากูโดน jump scare แล้วกูค้างอยู่เนี่ย
หน้ากูไม่อาจจะแหลกเลย
<laughs> กูไม่เห็น jump scare เนื่องจากกูค้างเนี่ย
เฮ้ย
ข้าวโพด
นี่คือประตูเหรอ
นี่คือประตูไปต่อแต่ต้องเปิด
และนี่คือรายการ SARALHEW โกสสตูดิโอ
ล่าท้าผี
ผีมัน
เอ้ย
ผีเออเออ
เออ
เออ
แค่จ้องหน้านิดเดียวเองมึงเป็นสเลนเดอร์แมนหรือไง อ๋อ
ปลาดาวผีปลาดาว
ของแท้
หนวดมันยาวแค่ไหน
ของแท้
อ้าว
แคมป์ซะแล้วไง
อุ้ยท้องร้องด้วย
แล้วก็แคมป์ซะแล้ว
ท้องมันร้อง
เสียงอะไรวะนะ
และติดแคมป์ซะแล้ว
เอ้า
ถ้ามีแบบนี้ใน Backroom น่าจะน่ากลัวเลย เรียกคอ
ไปยัง
ไปละ
ไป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 หาวาว เปิดรีบบอก
เห็นไหม
ก็มาอยู่ทางมันเนี่ยเราก็ต้องไปหามัน
เดี๋ยวเออหาวาวหาวาวหาวาว
โพดข้าวโพดข้าวโพด
อะไรอะไรเอ้ยสองตัวนี้มันทำเหี้ยอะไรตรงนี้ อย่าอู้อย่าอู้
แล้ว แล้วอวตารข้าวโพดบ้างวะ
ไม่ได้อู้เห็นแล้วไงว่ามันมาก็เลยเข้าก่อน
50 Robux
เฮ้ยถูกอยู่
คือยัง คือจอกูสั่นกูยังไม่ไอ้นั่นเลยครับ
ผมจะเสีย50 Robux เพื่อข้าวโพด
เฮ้ยเราส่งข้าวโพดให้มันกินไหม
อะไรวะเฮียก็ไม่เห็นเขาพูดเลย
เกมเกมดีๆได้ไหม
ข้าวโพด
ส่งไป
ข้าวโพดให้เขากิน
เอ้ย
มันโง่เว้ยมันไม่เห็นผมหรอก
มันอยู่ทางไหนว่ามันอยู่ทางซ้าย
จริง เฮียแล้วกูไหว้มาเลี้ยว
กลับเลยผีหลอกผีหลอก
กาเวลาถ่ายรูปมึงนะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ถ่ายรูปมึงนะ
อุ้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ถ่ายรูปมึงนะถ่ายรูป
ไม่เงยอะไรเนี่ย
ฮ่
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ตายนะตายนะ
า
ตายหนอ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 ตายเลยหนอ
ถ่ายรูปมึงนะ
เมื่อไหร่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 พวกเราจะผ่าน
มันด่าได้โคตรง่ายเฮียแต่แบบโดนแคมป์ไอ้เฮีย
ถ่ายรูปเลย
ตายยาก ตายยาก
แบกเห็นเนี่ย
ถ่ายรูปเลย
แบกหิน
เออ
โดนแดกนะโดนแดกนะโดนฟันด้วย
ถึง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 
ปาดาไปฟันอย่างนั้นได้เหรอ
เราต้องอาจจะต้องมีคนล่อคนหนึ่งนะ
เนี่ยเราก็ต้องมีคนลอยแล้วแต่เรา
คนที่ชอบเด็กอ่ะ
โนดันอะไป
มาก มันอยู่ทางไหนมันเดินไปทางไหนเมื่อกี้
โอ้ยแหลก แหลกไอ้เหี้ยโอ้ย
มันอยู่ขวาเมื่อกี้
แล้วทำไมสมัยเล็กมันมองกูอย่างไงกูเดินออกไปกูโดน jump scare เลยเนี่ยแม่งโผล่ตรงหน้าเนี่ยเหี้ยแล้ว เฮ้ยกูเดิน
เอ้ามันไม่ได้ อยู่เหรอ
เฮ้ยกูเห็นในตัวที่มันแบบ jump scare อยู่หน้ากูว่า
มันไม่ได้มีตัวเดียวเหรอ
ไม่โดนดิ
แล้วกูเดินออกไปกูโดน jump scare เลยอ่ะมันมองหน้ากูอยู่
ก็ ไปเลย
ทำไมเรามีมันมีผีหลายตัวในด่านอ่ะ
มันมีสองตัว
ไม่ใช่ตัวเดียว
มันมีตัวนี้มันมีตัวนี้กับตัวที่
ไม่
jump scare เรา
นั่นน่ะดำๆเลยตรงนั้น
จำสแกกูโดนไปละ
ดำๆเลยน่ะ
มันอยู่ด้านขวาใช่ไหม
เนี่ย มันมองหน้ากูอยู่เนี่ยแล้วกูจะออกไปยังไงเลยเนี่ย ออกไป
ก็ให้โนดันออกไปวิ่งล่อไป
กูออกไป
มันอยู่ด้านไหนขวา หรือซ้ายเนี่ย
jump scare อ่ะโอเคหายละ
โนดันออกไปวิ่งล่อไป
มันอยู่ด้านไหนอะขวาหรือซ้ายอะ
มันอยู่ขวา
กูหาคำตอบทีหลังแล้วกันก่อน
มันอยู่ซ้าย ยังไงเราก็ต้องไปหมุนว่าอยู่ดีแหละ
วิ่งโว้ย
สรุปอยู่ทางสรุปอยู่ไหนกันแล้ว
แล้วเราอ่ะ
คุณล่อเลยพวกคุณล่อเลย
จะได้ออก
โอ้ มันอยู่หน้ากูมันอยู่หน้ากู
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้ เอากูอยู่ไหนเนี่ย
หมุนวาวหมุนวาวหาวาวหมุน
กูก็อยากไปเปิดของวาว
ข้าวโพด
อะไรเขาโพอยู่หลัง
เอ้ยมึงอ่ะ
โพด
นี่ดิ
หาวาวหาวาว อยู่ตรงกลางวะเนี่ย
วาว วาววาวซ่าไม่เจอไม่เจอวาว
มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่หน้าทางออก
Baby don't hurt me รีบหาเร็ว
นี่ไงมีกิฟต์ สี่ด่านเนี่ย
Don't hurt me โอ้ยไอ้สัส
วายเข้าไม่ได้ละสิ
<laughs> เป็นโอเอสัตที่โอเอสัตมากเลยเมื่อกี้นี้
โอ้ย เฮ้ยนั่นไงเจอวาล์วแล้วที่มันมีไฟคือ
เออเออเออ
หรือยังอ่ะ
ยังไม่หมุน
เออหมุนหมุนหมุน หมุนดิหมุนเออหมุนหมุน
อันเนี้ยนะ
อันนี้ยังไม่หมุน
ได้ Baby don't hurt me don't hurt me
หมุนเร็ว
ครบยัง
no more
ยังไม่ครบอีกเหรอ
ไม่รู้ คาดว่าอย่างนะ
มีกี่อันอ่ะ
ไม่รู้ก็ในใจก็ในใจ
กูไม่สามารถออกไปได้อะ
เอาก็จ้องหน้ามันก่อนดิ ลองยิงจุบกับมันดู
พวกตัวถ่วง
เฮ้ย
ปลาดาวอะนะปลาดาวมันปล่อยอย่างนี้ถูกเป็นด้วยอะ
ออกกระดาษไง
เรามึงอะ
อันนี้ทางเข้าไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่หมุนไปแล้วเอากูเดินอ้อม
นี่หรือเปล่า
ยาวแค่ไหนกันเชียววะ
ทางปลาดาว นี่คือเฮีย
อ๋อต้องเปิดหกอัน
ใช่
รู้ได้ไงอ่ะเก่งจัง
มันเขียนอยู่อะ
โอเค
โอ้ยไอ้เชี่ยมึงเลิกแคมป์ทางออกดี
พวกคนก็เดินออกมาดี
มึงก็ มึงก็เดินออกมาไง
ไม่มันอยู่ด้านหน้า
เสียหนึ่งชีวิต
เฮ้ยเจออีกอันเจออีกอัน
แค่หนึ่งชีวิต
หมดเลย
อีกว้าว
เออหมุนเร็วเร็วหมุนเร็ว
หมดยัง
หมุนแล้ว
เฮ้ยประตูเปิดแล้ว
เดี๋ยว
เข้าไปเลย
กูไปเลยไม่
ออกออกออก
เข้ามาแล้
สนใจทั้งนั้น
ดำน้ำลงไปพวก
ว
แหละ
โทรศัพท์พวกไม่มีคอม
ผมต้องไปไหม
รอเข้าด่าน
อ๋อแล้วรอโอเค <laughs>
วิ่งอย่างเดียววิ่งยาวเลย
นี่
เยี่ย
ในที่สุดก็ผ่าน นี่เพิ่งด่านสองเองไม่ใช่เหรอด่านแรก
แอบไป
Baby don't hurt me
อ่าแคบ
ค้นหารูปอย่างช่วงเวลา
เหี้ยอะไร เฮ้ยทำไมกูโป๊ะ
ดำ
เฮ้ย what's going on
เหี้ยโป๊ะแล้วแม่งจูออนทันทีโคตรครับ
อย่า what's going on อะไรเนี่ยกูมาตื่นในห้องไหน ที่นี่ที่ไหน
ตื่นมามีข้าวโพด
ห้องมันได้
ตื่นมาลมควันเลย
น่าเข้าสุดก็ห้องนี้แหละ
ไปไหนดีข้าวโพด
แล้วก็เห็นอะไรทำเห็นอะไรก็
หมาป๊อปพอด
ทำตามไป ขี้เลย
ขึ้นห้องบนเลย
เนี่ย เชี่ยอะไรอ่ะ
ไหนวะเนี่ยข้างบนช่องแอร์ ผีช่องแอร์
จำสแกร์
มันไม่น่ามีอะไรหรอก
เฮ้ย
ไปดูข้างนอก
เหมือนไอ้โมริโมริโม
ไม่ใช่ไม่เหมือนเลย <laughs> อะไร
ไอ้โมริโมมันอะไรนะ
เอ๊ะข้าวโพดไวยังอะ
ข้าวโพดโดดลงเหวอะไรฮะ
เอา
ข้าวโพดคิดสั้น
โอ้กลายเป็นข้าวโพดโค้
อ่าแคบ แคบอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อ๋ออันนี้เคยเล่นอยู่
มึงไม่คิดจะทางแคบอื่น
ต้องย่อปะใช่ปะ
รู้ได้ไง
เคยเล่นเนี่ย
เก่ง
เอา
เก่งนะเก๋อ
เกิน
ย่อ
ก็รอบก่อนที่พวกเราติดบั๊กด่านเนี่ย
เนี่ย เก่งอย่างนี้ต้องนำแล้วปะ แล้วคนไม่เดินไปสักทีแล้ว ย่องไปดีย่องไปดีย่องได้
ไอ้สัตว์เอ้ยจูบกูเลยไหมล่ะ
เออ
ย่องไปได้ย่องไปได้
เดี๋ยวเดินมา เดี๋ยวเดินมาหากูอะดูทรง
อันนี้หากุญแจ
นั่นไงไอ้สัตว์
เอออยากกวนตีนเลย
นั่นไงไอ้เปรต เดินนำกูเลยนะตามมึงเลยไหม
เฮ้ยแล้วใครเป่าใครเป่า
ไอ้มันผิวปากไอ้เหี้ย
มันได้ยินแน่แน่
เขาพูดตอนย่องลาคนเหี้ย
เฮ้ยอย่าเป่า
เออ
เฮ้ยรอหน่อยรอหน่อยโจโจโจรอโจรอโจไอ้โจ
นั่นไงคน
ก็จะเดินเข้าห้องแล้ว รอไว้รอไว้รอไว้
รออยู่
Baby don't hurt me
เฮ้ย แล้วมันเดินมาใกล้กู
don't hurt me no more
กุญแจ
โจ้อย่างเหี้ยเลย
กุญแจกุญแจ
มันต้องมีคนล่อคนหนึ่งอ่ะแล้วให้ที่เหลือหาเว้ย
กุญแจ กุญแจกุญแจ
โจสู้
ได้ได้เลยได้เลย จะรับหน้าที่นั่นเอง
ฉันไม่ค้นพบกุญแจ กุญแจกุญแจ
จะรับหน้าที่นั่นเอง
กุญแจไม่มีกุญแจ
ๆเล่นไว้โจเล่นไว้
จะรับหน้าที่นั่นเอง
โอ้ยแหลกแหลก
มึง
ไอ้โจ
แหลก
เอามานี่
มันมานี่แล้วเออกลับไปเอากลับไป
มึงเอามานี่มึงเอามานี่อย่าอย่า
เดี๋ยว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 
มึงอย่าคิดจะไปมึงอย่าคิดจะไปต้องมาหากู
โคตรวิ่งเลยเหรอ
เนี่ยมันกลัวอะไรมันไม่อยู่กับเรา
วิ่งดิ กุญแจ
แรกตรงแรกๆผมไม่ได้เปิดตู้เลย
ไม่มีไม่มี มันเปิดไม่ได้
อ๋อไม่มีเหรอมั่นใจไหม อ๋อ วิ่งได้เลยเหรอ
ลืมไปเถอะ ไม่ต้องให้โจล่ออะ
โจรอไปอยู่
แล้วกุญแจมันหนึ่งดอกละ แล้วคนที่ถือกุญแจต้องเป็นคนเปิดด้วยนะมีสาม
ต้องมีกี่ดอกอะ ถึงทั้งสามดอกเลยปะ
ไม่ ถือกี่ดอกก็มาเปิดเท่านั้นแหละ
กุญแจมันอยู่ในล็อกเกอร์ปะ
ใช่ได้สองเฮ้ยล็อกเกอร์
แล้วก็ไว้ซ่อน
มันอาจจะมีด้วยไง
ไม่มีไม่มีล็อกเกอร์เป็นที่ซ่อน
หรือเปล่า
ได้มาสองอันแล้วอ่านครบละไอ้เหี้ย เขาโคตรเก่งโคตรแบก
คนเราอ่ะ
ข้าวโพดไปหน่อย
ชัวร์ชัวร์
รอยังโจรอยังจะเดินมาแล้วนะ
ก็อยู่ห้องเดิมห้องไอ้โถงเดิม
คราวนี้หาตามห้องไปกดปุ่ม แหลกโว้ย
กดปุ่มใช่ไหม
อย่ารีบไปอย่ารีบไปเนาะอยู่กับพี่ก่อน
<laughs> ทำดีทำดี
หาห้องอะไรนะ
หา
หาปุ่ม
ก็เข้าห้องไปหาปุ่มปุ่มจะอยู่
อันนี้สีแดงๆนะ
ใช่แล้ว
ได้กดละ มีกี่ปุ่มเนี่ย
ไม่รู้ฮะ ก็หาทุกห้องไป
อ๋อเจอแล้ว
แล้วกูโคตรแหลกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันจะกดยังไงวะมีห้องนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อมันไม่สนมันไม่สนวีดกูมันไม่สนวีดกูมันไป
เอ้าเอ้า
Baby don't hurt me
เอ้ยวิดวิว
เข้ามาในห้องนี้มันไม่ได้ยินแล้วโจ้อะ
วิดวิว
Don't hurt me no more
มันกลับไปแล้ว
เอ้ยมันอยู่มันเข้าห้องไหนก็ไม่รู้กูไป
มันกลับไปแล้วมันกลับไป
ละ
เฮ้ย
แล้ว
มึงกลับมามึงกลับมานี่มึงกลับมานี่อย่ามึงอย่า เออ
เอ้ยกูเจอจานข้าวหมาด้วยเอาให้มันได้ปะ
มันไม่แดกอะดิ
<laughs> ไม่ใช่หมา
เออมาอยู่กับกูนี่ไอ้เหี้ยมึงไปไหนของมึงวะ
ไม่มันเป็นหมา
มั่นใจไหมว่ามันเป็นหมา
ก็มันวิ่งข้ามมา
มันดูไม่น่าเป็นตัวเฮียอะไรได้เลย
มันเป็น entity ใน backroom
อืม ไม่น่าเกิดมาเลยเฮีย
ก็ มิตินี้มีได้ไงก่อน
แต่แล้วสองปุ่มเมื่อกี้ไม่รู้จะไปไหนต่อ
ก็หาทุกห้องเลย
เข็มสู้
ห้องนี้มัน ห้องนี้ก็มีปุ่ม
ๆมีไป เฮ้ยข้าวโพด
อุ้ยข้าวโพด
อะไรทำไมต้องทักข้าวโพดคนด้วยวะ
เอามาเป็นคนเจอเองแม่งเด่นชิบหาย เป็นข้าวโพดแบบข้าวโพดนิก
ก็เปิดหมดแล้วปะ
เหรอ
What the fuck คุณภาพกราฟิกขึ้นเป็นระดับ3แหลกเลยเหี้ย
เอา
เอาแล้วนะกูเอาแล้ว
ทำอะไร
เอ๊ะอ๋อได้แล้วได้แล้ว ไม่มีอะไร
อ๋อติดอยู่ในห้องนี้กันนะ
อีกห้องหนึ่งเนี่ยห้องเนี้ยเมื่อกี้ติดอยู่ห้องนี้ ไปหาไอ้ห้องที่เหลือดีกว่า
เคห้อง
อันนี้ก็กดแล้ว
อืม
ไอ้เป่านกหวีดโจก
แหลกจังวะ
อืม
มันแหลกจังวะ ทำไมจะเปิดไม่ครบเนี่ย
นะ นั่นดิ เวน ก็เปิดแล้วเอ๊ะเหลือเท่าไหร่วะ
เออไม่สนเออสนแล้ว
ใครบอกเปิดครบแล้วห้องนี้ยังไม่เปิดเลยไม่อยู่ในลิ้นชักไอ้เหี้ย
เอาในลิ้นชักมีด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ลิ้นชักดิช่องตู้โจเข้าไปเลยโจเข้าไปเลย ประตูทางออกอยู่ตรงโจอะ
ฮะ เดี๋ยวรอไปก่อน
แต่เหรอเปิดครบแล้วเหรอ
เราต้องหนีไฟอ่ะ เห็นปะ
เดี๋ยว
เนี่ยมันมาแล้ว
ไปไหนต่อเนี่ย
ก็เดินลงไปดิ
กำลังเดินแต่ช้า มากเอากู
Baby don't hurt me
ย่อนี่หว่า
don't hurt me no more ไอสัตว์เดินงี้มึงเดินมาเลียหูกูเลยไหมล่ะ โอ้โห
Running running
เร็วโย
โดดขึ้นโชว์
I'm running
เป่านกหวีด
เฮ้ย เอาดำ มองไม่เห็น มองไม่เห็นทาง
เป่าดำ
หน้าดำ หน้าดำเฉย
เอ๋